สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องก้อยและพี่ก้องนะครับ
เราสองคนนะคะ
เราสองคนนะครับก็มาจากละครเรื่องก้นครัวตัวแสบครับผม
ก้นครัวตัวแสบใช่ค่ะก็กำลังจะใกล้ on air ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคงจะได้พบกับความซนความแสบความซ่าของยายก้นครัวตัวแสบคนนี้ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ใหญ่ก้นครัวตัวแสบคนนี้ครับ
ใช่แล้วก็ยายพ่อปากร้าย น้องอะไรนะ
ปากร้ายเจ้าระเบียบขี้บ่น
ปากร้าย อย่างเงี้ยเลยอะค่ะอย่างเงี้ยเลยค่ะเดี๋ยวได้ดูแน่เลยค่ะว่าสองคนนี้เนี่ยจะ
เขาเรียกว่าเราต้องปะทะกันตลอดเวลาทั้งฝีปากคารมแล้วก็
อืม อืม
ใช้กำลังด้วย
ใช่เอ๊ะเริ่มแบบว่านี่ละครบูหรือว่าละครเกี่ยวกับอาหารกันแน่
ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าจะบู๊หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารอย่างเดียวหรือว่าจะสนุกสนานแค่ไหนมีผีไหมอะไรไหมทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยบอกได้เลยว่ามีครบทุกอย่างครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะรับรองว่าครบรสแน่นอนนะคะติดตามได้ค่ะก้นครัวตัวแสบค่ะ ที่ช่อง 3